ดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะคะ หน่วยการเรียนที่สาม เรื่องงานเกษตรนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันถึงเรื่อง ประโยชน์ของการเลี้ยงปลาสวยงาม และตัวอย่างของการเลี้ยงปลาสวยงามนะคะ จัดทำโดยครูกนกพรรณ บุญสพครูชำนาญการโรงเรียนบ้านคลองบัวเอี่ยมแสงโรจน์สำนักงานเขตบางเขนกรุงเทพมหานครค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของชั่วโมงนี้นะคะ ก็จะมี หนึ่ง บอกประโยชน์ของการเลี้ยงปลาสวยงามได้นะคะ สอง เขียนแผนภาพแสดงประโยชน์ของการเลี้ยงปลาสวยงาม การเขียนแผนภาพก็คือ mind map นั่นเองนักเรียน และ สาม เห็นประโยชน์ของการเลี้ยงปลาสวยงามนั่นเองนะคะ ประโยชน์ของของการเลี้ยงปลาสวยงามมีอะไรบ้างคะอ่านะคะ ลองคิดดูซิ มี นี่ ตก นำตู้ปลาเนี่ยนะคะ ไปตกแต่งอาคารบ้านเรือน ให้ดูมีชีวิตชีวา อาจจะเป็นมุมของที่สวยงามก็ได้นะคะ ถ้าเราตกแต่งตรงมุมเลี้ยงปลาให้สวยงามนะคะ อ่า ผู้เลี้ยงและผู้พบเห็นน่ะ เกิดความเพลิดเพลิน มันเพลินนะคะ นักเรียน ใครบ้านใครเลี้ยงปลาเนี่ยจะรู้สึกอันนี้เลยว่ามันเพลินดีนะคะ จะเข้าไปคุยกับปลาบ้าง เล่นกับปลาบ้าง โมโหใครมาก็ไปคุยกับปลาก็มีนะคะ ปลูกฝัง ปลูกฝังความรู้สึกเมตตา ความกรุณาต่อสัตว์ และความรับผิดชอบต่อชีวิตสัตว์ที่เราเลี้ยง ต้องมีความรับผิดชอบอย่างไร ก็คือนักเรียนต้องหมั่นเปลี่ยนน้ำ หมั่นดูแลปลาไม่ให้เขาติดโรค และที่สำคัญคือนำอาหารให้เขาให้เหมาะสมนั่นเองนะคะ นี่แหละคือความรับผิดชอบ ถ้าเราไม่ได้ให้เขา ก็จะเกิดปัญหา เขาเสียชีวิตได้เพราะเขาอดอาหารนะคะบำรุงรักษาเขา ดูแลเขายังไงนะ ให้เขาสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้ปลาแข็งแรงสวยนะคะ เอ่อ ศึกษาหาความรู้ในการเลี้ยงปลาชนิดที่นักเรียนเลี้ยงนะคะ เพื่อให้ปลานั้นอยู่อย่างมีความสุข อะไรอีกล่ะ สามารถเลี้ยงเป็นการประกอบอาชีพได้นะคะนักเรียน สร้างรายได้ก็ได้ ถ้านักเรียนเนี่ยดูแลปลาได้ดี ปลามีสีสวยงาม การผสมพันธุ์ปลาให้มัน เอ่อ ผิดแผกแตกต่างจากที่มีอยู่เดิม ดูแล้วสวย นักเรียนก็จะเป็นอาชีพที่เพาะพันธุ์ปลาขาย คือขายไม่ใช่ได้ได้เฉพาะในประเทศนะคะ นักเรียนสามารถขายออกต่างประเทศได้ ถ้านักเรียนลงเว็บเป็น นะคะ ขายตามเว็บที่เขาพูดกัน นั่นเอง นะคะ นี่คือประโยชน์ของการเลี้ยงปลา มันอาจจะมีอีกมากมายกว่านี้นะคะ นักเรียน ครูก็ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูเพียงเท่านี้นะคะ อ่า เราจะต้องเลี้ยงปลาสวยงามกันนะคะ ถ้าเรียนสามารถ เลี้ยงได้ก็เลี้ยง ถ้าเลี้ยงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ บ้านใครเลี้ยงอยู่ก็ถ่ายคลิป ถ่ายภาพลงมาในอัลบั้มได้นะคะ ปลาที่จะจะให้นักเรียนได้เลี้ยง ซึ่งมันเลี้ยงง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากมาก มีหลายพันธุ์หลายอย่างนะคะ ตัวอย่างมีดังนี้นะคะ ปลาหางนกยูงไงคะ ชื่อเรียกสามัญว่า guppy million fish นะคะ มีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ แถบเวเนซุเอลา หมู่เกาะแคริบเบียนของประเทศบาร์เบโดสนะคะ และในแถบลุ่มแม่น้ำอเมซอน อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำจืดและน้ำกร่อย ซึ่งเป็นน้ำนิ่งจนถึงน้ำไหลเอื่อยๆ ตัวผู้จะมีความยาวประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตร ตัวเมียมีความยาว ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตร ก็หมายความว่าตัวเมียเนี่ยยาวกว่าตัวผู้นั่นเองนะคะ ปลาหางนกยูงเนี่ยจะมีลักษณะดี ต้องมีลำตัวลักษณะที่ดีคือต้องมีลำตัวใหญ่ หนาสมส่วน ไม่คดงอ ครีบหางใหญ่ พลิ้วหนา แข็งแรงสมบูรณ์ ไม่ฉีกขาด และขณะว่ายน้ำพลิ้วไม่พับ สีและลวดลายถูกต้องตามสายพันธุ์ คมเข้ม เพศผู้จะมีสีสันลวดลายของหาง อยู่ที่หางนะคะ สีสันลวดลายของมันจะอยู่ที่หาง ครีบและลำตัว ส่วนสวยงามมากกว่าตัวปลาหางนกยูงของตัวเมียนั่นเองนะคะ ปลาหางนกยูงนะคะ เป็นปลาสวยงามที่เลี้ยงง่าย ขยายพันธุ์ได้รวดเร็ว มีสีสันและลวดลายของหาง ครีบและลำตัวเนี่ยสวยงามนะคะ คล้ายกับแพนหางของนกยูง ปรับตัวได้ดี รักสงบ ไม่ดุร้ายหรือก้าวร้าว สามารถเลี้ยงเป็นฝูงใหญ่ หรือเลี้ยงรวมกับปลาชนิดอื่นๆที่มีขนาดใกล้เคียงกันได้ คือเขาไม่รังแกไม่กินกันเองนะคะ นักเรียนเขาไม่กินกัน เขาอาหารของเขาก็มีนะคะ แล้วก็ไม่ไปเที่ยวไล่กัดปลาตัวอื่น นะคะ เขาจะอยู่กันแบบเงียบๆ ไปกันเป็นฝูงๆนะคะ การเลี้ยงปลาหางนกยูงมีข้อควรระวังดังนี้นะคะ หนึ่ง น้ำที่ใช้เลี้ยงต้องใสสะอาด มีการหมุนเวียนเปลี่ยนบ่อยๆ สอง ควรปลูกต้นไม้น้ำในภาชนะที่เลี้ยงปลาหางนกยูง นะคะ เราเรียนกันไปแล้วเมื่อชั่วโมงที่แล้วว่าต้นไม้น้ำมีอะไรบ้างที่เราจะเลี้ยงไว้ในตู้ปลานะคะ อาหารที่เหมาะกับปลาหางนกยูงก็ได้แก่ลูกน้ำ ไรแดง ตะไคร่น้ำ ขนมปังป่น และอาหารเม็ดหรืออาหารสำเร็จรูปสำหรับปลาสวยงามนั่นเองนะคะ เขากินแต่นักเรียนใส่ตู้ปลาอย่าไปใส่เยอะนะ ใส่แค่ช้อนชาก็พอแล้วนะ แล้วก็อย่าให้บ่อย นะคะ นักเรียนให้เป็นมื้อๆไป อาจจะเป็นเช้าหรือเช้าแล้วก็เย็น ก็ได้ นะคะ อย่าให้เยอะเพราะว่าการที่ให้เยอะปลาทานไม่หมด ก็ทำให้ อาหารเสียอยู่ในน้ำ น้ำก็จะเสียได้ หรือปลากินมากเกินไปท้องแตกได้นะคะ อ่ะครูนำตัวอย่างของชนิดของปลาหางนกยูงมาให้นักเรียนได้ดูกันว่าในเมืองไทยเรามีหลายพันธุ์หลายชนิดนะคะ นี่ ปลาหางนกยูงประเภทนี้เราเรียกว่าประเภททักซิโดนะคะ หางจะออกขาวๆใสๆตัวตัวดำๆนะคะ แบบนี้นี่มีลายๆคล้ายๆกับผีเสื้อนะคะลำตัวคล้ายๆกับผีเสื้ออันนี้เราเรียกว่า คลับบ้านะคะคลับบ้าพันธุ์คลับบ้า อ่ะลายอย่างนี้ นะคะลายแตกต่างกันนะคะนักเรียนสามตัวนี้แล้วนะคะเพราะมันมีหลายชนิดหลายพันธุ์เราเรียกว่าพันธุ์โมเสส นะคะ อ่า ตัวนี้นักเรียนทายซิว่า มันน่าจะชื่อว่าพันธุ์อะไร นะคะเขาเรียกว่าพันธุ์หางดาบนั่นเองดูหางมันนะคะหนูหางมันเหมือนดาบ นะคะออกสีส้มๆนะคะอันนี้ของพันธุ์นี้นะคะมันมีอีกหลายแบบนะคะนักเรียนที่คล้ายๆกันแต่สีมันอาจจะแตกต่าง อันนี้นี่อันนี้ตัวใสๆขาวๆใสๆคล้ายๆกับทักซิโดแต่ชื่อว่า glass glass คือคล้ายๆที่แปลว่าแก้วนั่นเองเห็นไหมคะมันใสๆเหมือนแก้วนั่นเองค่ะ และที่ครูนำมาดูตัวสุดท้ายก็คือนีออนนะคะคือว่าพอมันโดนไฟแล้วมันจะ อะไรนะเขาเรียกว่าความใสของมันออกมาให้เห็นตรงตัวมันอ่ะมันจะมีความสว่างออกมาเราก็เลยเรียกมันว่านีออนนั่นเองครูก็ยกตัวอย่างนี่แค่ยกตัวอย่างบางพันธุ์เท่านั้นนะคะนักเรียนจริงๆมันมีอีกมากมายนักเรียนไป search หาดูได้นะคะจากอินเทอร์เน็ต นะคะพันธุ์ปลาหางนกยูงชนิดต่างๆนักเรียนก็จะพบมันนะคะ และ สุดท้ายของงานนี้เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วนะคะสิ่งที่ให้นักเรียนทำเป็นงานวันนี้ก็คือทำ mind map ประโยชน์ของการเลี้ยงปลาสวยงามระบายสีให้สวยงามทำลงสมุดนะคะแล้วถ่ายลงอัลบั้มวันที่สามกันยานะคะวันนี้มีงานชิ้นเดียวคือ mind map นั้นนักเรียนทำมาให้สวยงามหน่อย นะคิดว่าทุกคนน่าจะมีสี แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อให้ชัดเจนสิ่งที่สำคัญเขียนชื่อให้ชัดเจนอย่าใช้ถ่ายส่งมาแล้วใช้ชื่อไลน์เพราะชื่อไลน์บางคนไม่ได้เป็นชื่อจริงเป็นชื่อเล่นเป็นชื่อ nickname อะไรแบบนี้นะคะซึ่งครูก็จะไม่ทราบว่าเป็นของใครมีอยู่หลายคนนะคะที่ใช้ชื่อ nickname มาแล้วครูลงให้ไม่ได้เช็คให้ไม่ได้ว่า เป็นของใคร บางคนก็บอก เอ๊ะ ส่งแล้วนะ แล้วทำไมไม่ได้เช็ค ก็ เธอส่งนะเธอเขียนชื่อมาไหม ถ้าเขียนชื่อก็ไม่มีปัญหา ถ้าไม่เขียนชื่อ มีแต่ชื่อไลน์เป็นนิกเนม ครูก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะคะ เพราะนั้นอย่าลืมเขียนชื่อมาด้วย นะคะ เขียนให้ชัดเจน ใช้ทำงานก็ทำด้วยปากกานะคะ อย่าทำด้วยดินสอ เพราะเรามองไม่ชัดนะคะ สุดท้ายนี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ